สวัสดีครับลูกค้าครับมาพบกับพี่ใหญ่อีกแล้วนะครับในช่องนี้นะครับบิน EP ที่พี่ใหญ่ภูมิใจจะนำเสนอรถรุ่นหนึ่งนะฮะเป็นรุ่น XLT นะฮะตระกูล Ford พันแก่งนะครับ XLT ราคา 904,000 เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแต่งสไตล์ดุดันแนวอเมริกาเลยฮะพี่ใหญ่ทำอะไรไปบ้างนะฮะพี่ใหญ่นำเสนอจากด้านบนลงมาเลยนะฮะจะได้เห็นเด่นชัดนะครับสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากรุ่นอื่นในที่พี่ใหญ่นำเสนอคือตัว Power Dome นะฮะตัวนี้จะเป็นสไตล์ Raptor ของทางอเมริกาเลยนะฮะใกล้เคียงมากนะครับเสร็จแล้วก็มาที่กระจังด้านหน้าเป็นชุดหน้า Raptor เลยนะฮะซึ่งทำในไทยนะครับในราคาย่อมเยาให้ลูกค้าแล้วดุดันด้วยนะครับเสร็จปุ๊บมาดูรถตัวนี้ไม่ปกติเปลี่ยนช่วงล่างโดยการยกสูง2นิ้วนะฮะยกสูง2นิ้วขับไม่มีอาการของล้อติดนะฮะเพราะเราทำการ modify ให้เรียบร้อยนะครับยาง